ใช่ค่ะ ก็ถือว่าครบสมบูรณ์แล้วเนอะพ่อเนอะ
ครับ
ใช่ก็ไม่น่าจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะปาร์ตี้อะไรไม่มีแล้วค่ะ ก็คือมีเท่านี้เลย
ชีวิตเป็นไงบ้างคะพอได้เป็นครอบครัวกันแล้ว
อืม อ่ะ รีวิวหน่อยค่ะแต่งงานเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะคุณพ่อ
เหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมอยู่กินกันมา3 ปีแล้วครับ
<laughs>
ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยครับ
เอาไม่สวีทไม่
เออ มาสวีทมากขึ้น
วีดวาด
แต่แม่หวานขึ้นนะ
ไหมล่ะ
เอ้ย
เออเขาหวานยังไงคะเขาหวานยังไง
เขาให้หอมเยอะขึ้นครับ
โอ
อ่
ไม่ค่อยเห
้
า
วี่ยงละ
ทำไมมัน
ปกติหอมทีละกี่ครั้งคะวันหนึ่ง
วันหนึ่งหอมได้ไม่ถึงครั้งด้วยครับ
เอออาการ
ครึ่งครั้ง
ครับกลัวเป็นสิว
โอ้
อ่า
อาการมันเป็นยังไง
แต่พอแต่งแล้วยังไงฮะ
หอมได้เยอะครับ
อ่า
ไม่ต้องขออะไรครับ
อันนี้หอมโชว์ซิหอมโชว์
แล้วเรา เออ
ทำไมเราห่วงด้วยห่วงตัวล่ะ
แล้วเราอาการมันเป็นยังไงทำไมเราแบบต้องการเขามากขึ้น
ไม่คือเหมือนที่เขาบอกเลยคือชีวิตเราอะเหมือนเดิม
เออ
แพทอะเหมือนเดิมจริงๆแต่แพทไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่าแพทอะหวานขึ้นอันนี้แพทไม่รู้จริงๆแต่เขาอะพูดตลอดว่าเขารู้สึกได้ว่าตั้งแต่พอหลังแต่งงานมาเหมือนเราอะ soft ลง อาจจะด้วยที่ เตรียมมีน้องด้วยแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าโอเคให้ทำสมาธิ เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าแบบขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ทำได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ด้วยค่ะใช่
แล้วเป็นไงบ้างอย่างแพทล่ะคะหลังแต่งเป็นยังไงบ้าง
แพทใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างวันแรกที่เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตแพทยังไงอะณวันเนี้ยเขาเหมือนเดิมมากมากๆเลยค่ะ
จากคำว่าแฟนเป็นคุณสามี
ใช่เราก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมคือหมายถึงว่าคือเขาไม่ได้เปลี่ยนคือเราอยู่ด้วยกันมาแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันมาอยู่แล้วสิ่งที่เราทำมันเหมือนเดิมเลยถ้ามันจะต้องเปลี่ยนมันคงต้องหลังจากที่เราแบบ ท้องหรือมีลูกอีกคนอะไรอย่างเงี้ยแพทว่าเขาอาจ จะเปลี่ยนไปกว่านี้
เรียกว่าเขาเข้ามาเติมเต็มทุกอย่าง
ทุกอย่างทุกอย่างจริงๆจนบางทีอ่ะเราต้องหันไปบอกเขาว่าเธอเธอ เออฉันทำเองได้นะ จริงๆนะอย่างเช่น เวลาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเรารู้ว่าเขาอ่ะตื่นไปส่งลูกแต่เช้าแล้วแพทขับรถเองได้เพราะแพทก็พูดกับเขาว่าก่อนเจอเขาอ่ะแพทก็ขับเองมาโดยตลอดไม่ได้มีอะไร แต่เขาพอเขาส่งลูกเสร็จเขาอาบน้ำอะไรเรียบร้อยเสร็จอ่ะเขาจะนั่งแกร็บอะค่ะ ไปหาเราเพื่อที่จะได้ขับรถให้เราแล้วเราจะได้นั่งแล้วแพทอ่ะก็ทั้งเกรงใจทั้งทุกอย่างเลยแต่ว่า เขาบอกว่าเขาอยากทำให้เขาทำเหอะ
เรียกว่าเป็นสามีสุดประเสริฐ
โอ้โหแพทก็ คือแพทก็ไม่รู้ว่าจะแบบพยายามหาว่าแบบ
เออ
ตรงไหนที่มันพร่องไอ้ตรงที่มันพร่องอ่ะมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือมันน้อยมากจนเราแบบ
เออ
มองข้ามไปเลยอะค่ะ
ไอจีรู้สึกไงที่
คุณ
ภรรยาอวยฉ่ำขนาดนี้ครับ
พี่รู้สึกไงบ้าง
ครับนานๆทีเขาจะชมครับ
เอาปกติไม่เหรอ
ปกติแล้วคะ
อยู่บ้านไม่ค่อยชมครับ
ปกติว่าทำไงคะ
อยู่บ้านได้อยู่บ้านเป็นแบบไหน
อยู่บ้านจะเฮ้ยรำคาญ
เขาอุตส่าห์ชมแล้วนะ
ไม่ค่อย
อ่ะชมเขาบ้างชมเขาบ้างเขาเป็นไงบ้าง
แต่ไม่ค่อยชมครับ
ชมบ้างเป็นไงบ้าง
ชมแม่เหรอ
เออ
เหรอก็เขาเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตอยู่แล้วล่ะครับ ไม่ต้องชมอะไรเยอะนะ หูแดงแล้วนะ
โอ้โหแดงจริงหูแดงหมดแล้วว่า
พูดได้เขินค่ะ
ถามถึงความคืบหน้าที่ไปเรื่องของลูก
เออ
happy มากแพทว่าคนที่ happy ที่สุดน่าจะเป็น
เป็นไงครับคุณพี
ค่ะ
ยังไงคะ
happy ยังไงบ้าง
ลูกชายเป็นซูเปอร์แมนครับเป็นตัวพุ่ง แล้วก็จำนวนเยอะแข็งแรง หางไม่กุดครับ
อันนี้เราคุยก่อนเลยว่าเรา
เราแข็ง
เขา
ปึงปัง
แรง
ไปตรวจมาแล้ว
พร้อมเลยครับ
คือตอนแรกอ่ะเราสองคนก็กังวลใช่ไหมคะเราก็เลยแบบว่าตัวแพทอาจจะกังวลมากมากที่สุดด้วยความที่หนึ่งแพทมีลูกไปแล้วด้วยใช่ไหมแต่มันก็ผ่านมานานมาก8 ปีแล้วแล้วณวันนี้ถ้าจะให้แพทท้องอีกอ่ะแพทก็รู้สึกว่าแพท39แล้วอ่ะแล้วแพทก็ไม่รู้ว่ามันยังโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกโอเคงั้นเราสองคนไปตรวจแพทก็รู้สึกว่า ไปตรวจก็ดีเผื่อวันหนึ่งถ้าเกิดแบบเราปฏิบัติการแล้วมันไม่ติดขึ้นมามันจะได้ไม่รู้สึกว่าหรือเป็นเพราะเราหรืออะไรอย่างเงี้ยพอไปตรวจปุ๊บผลเพิ่งออกเมื่อวานเลยค่ะ
ยังไงบ้างคะ
หมอบอกว่าถ้าสมมติอยากจะได้น้องปีหน้าห้ามปล่อยเด็ดขาด เพราะปุ๊บปั๊บรับโชคทั้งคู่
แสดงว่าทั้งแข็งแรงทั้งคู่
ของเรามันสู้
มันสู้
ตอนนี้ก็คือกำลังคุมอยู่ควบคุมอยู่
ใช่ค่ะ คือแผนของเราอ่ะแพทอยากมีลูกปีหน้า
อ่า
ด้วยใช่ไหมคะด้วยงานด้วยอะไรหลายอย่างเนี้ยแพทก็เลยว่าโอเคพ่องั้นเดี๋ยวช่วงประมาณกลางปีนี้เนาะเราค่อยปฏิบัติการ
เออ
ซึ่งตอนแรกเขาอ่ะไม่เข้าใจระบบ
เออ
ว่าอย่าพึ่งนะเขาก็กลัวว่า เฮ้ยไม่ได้เราต้องเริ่มเลยไหม
เออ
มันจะได้มีเวลา พอเมื่อวานอ่ะไปคุยกับคุณหมอเขารู้ซึ้งเลยว่าโอเคเราจะคุมกันครับ
โอ้
เพราะว่าของเขาก็คือลูกชายเขาเนี่ยคุณหมอยกให้เป็นลูกชายซูเปอร์แมน คือหมอบอกโอ้โห
เป็นพ่อพันธุ์ชั้นดี
ใช่ค่ะ ใช่ส่วนของแพทหมอก็งงว่า ทุกอย่างมันพร้อมมากอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ถ้า plan น่ะจะไปคลอดปีหน้าก็อย่าพึ่งนะ
อดใจ
กับคุณพ่อใจร้อน
มันไหวไหมล่ะพ่อ
จะได้อวดซูเปอร์แมน
มันไหวไหม
อันได้อยู่ครับ
ไอ้บ้าดิ
ปีหน้ามาแน่
ก็คือว่าอันเนี้ยแพทไม่รู้แต่พอผลเมื่อวานน่ะคือคุณหมอบอกธรรมชาติไปเลยมันเลิศ แบบชีเสิร์ฟอ่ะ ชีเสิร์ฟ ชีตบแล้วก็ชีบล็อก แต่ตอนเนี้ยชีบล็อก
เป็นยังไงบ้างครับน้องเรซซิ่งพอรู้ว่าตัวเองจะมีน้อง
ก็คือเขาดีเขาอะแพทว่าเขาอะเข้าใจว่า
อืม
เดี๋ยวพอแม่มีน้องอะพอแม่คลอดปุ๊บอะเขาจะผาดโผนกับน้องได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจะ จับน้องโยนได้เลย
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาอะบอกแพทว่าเขาอยากได้น้องชายแพทก็เลยอยากรู้เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้น้องชายเพราะเขาเป็นพี่ชายแล้วเขาไม่อยากได้น้องสาวหรอ เขาอยากได้เพื่อนเล่น
โอ้โห
เขาอยากได้แบบ
รถโผ
ต่อสู้
คู่ต่อสู้
ได้บอกว่าอยากมีน้องกี่คน
คนเดียวค่ะคนเดียวเราสองคน อย่าเรียกว่าเราสองคนเราสามคนน่ะเห็นตรงกันว่าขออีกแค่คนเดียวเพราะว่าแพทมีหลานอีก3คน
มีไหมครับแบบว่าน้องออกมาเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อให้น้องอะไรอย่างเงี้ย
เขายังไม่ตั้งแต่ว่ามีแบบ อ้าว
เฮ้ย
คือล่าสุดอ่ะก็คือให้แบบแม่เขาตั้งชื่อ อย่างเลสอ่ะชื่อเลสซิ่งใช่ไหมคะพอเราให้โจทย์ว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็จะมีโรเซ่น้องโรสอย่างเงี้ย แล้วก็พอเราบอกว่าถ้าเป็นผู้ชาย กลายเป็นไรเฟิลเราบอกว่า คนหนึ่งแข่งรถทั้งวันอีกคนหนึ่งยิงทั้งวันก็ไม่ไหว
รถ ยิงปืนเออ
ก็ยังนั่งคำนวณกันอยู่ว่าจะไปตกที่ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็มาปีหน้าเนาะคาดว่า
ขอปีหน้าคาดว่า
อ่ะคุณพ่อ confirm แบบปีหน้ามาชัวร์
มาชัวร์ครับเดี๋ยว
คุณไปกันพร้อมบิน
ครับ
สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บ
ถ้าปลดบล็อกก็ลุยเลยครับ
ตอนนี้ไม่ตอนนี้
ตอนนี้บล็อกอยู่
he serve
เออ
แต่ she block
โอเค
เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะมาลูก
insert นะคะ insert นะ
ของใครคะ
insert ค่ะ insert แป๊บหนึ่ง
แต่ก็แล้วเปียก
แล้วหูแดงหมดเลย
เอาหวานหวานกันไปกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กดุกดิกดุกดิก
ไม่หอมแก้มชนหอมแก้มชนกัน โอ้ยแต่งงานแล้วหอมได้
หอม
อ่ะพ่อหอมเลยพ่อหอมเลยหอมชนนะหอมชนหน่อย
มันอยู่หน้ากล้องเขาไม่ทำอะไรหรอก
ไปแล้วขอบคุณนะคะ
เอาขอภาพ